ชื่อนัทครับณัฐพล ธนะสิกานนท์นะครับ
ครับผม
ผู้เข้าประกวด Mister and Miss ไอ ที Cool City หมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลขเจ็ดนะครับโอเคหมายเลขเจ็ดครับ อ่าวันแม่ปีนี้อยากจะบอกรักคุณแม่ว่าไงครับ
อ๋อก็ปกตินะครับก็จะเวลาโทรหาคุณแม่แต่ละครั้งนะครับก็จะบอกรักแม่อยู่แล้วครับ
ครับ
ก็คิดว่าในโอกาสพิเศษดีๆแบบนี้นะครับก็คงจะบอกรักแม่ ให้มากขึ้น
ครับผม
นะครับทำตัวเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับครับผม
อ่า โอเคถ้าวันนี้ถ้าคุณแม่ฟังอยู่จะบอกอะไรคุณแม่
อ๋อถ้าคุณแม่ฟังอยู่นะครับก็จะบอกว่ารักมากนะครับรักคุณแม่มากเพราะว่า วันที่เราเกิดนะคุณแม่ก็เป็นคนที่เด็กมากๆแล้วนะฮะก็ยังไงท่านก็มีบุญคุณต่อเรามากที่ทำให้เราเกิดมาได้อย่างนี้นะครับทำให้เรามีชีวิตมี อะไรหลายๆอย่างกับวันนี้ได้ครับ
โอเคทีนี้ถ้าจะให้เป็นแฟนช่วยโหวตเราเนี่ยนะสามารถที่จะอ้อนแฟนๆได้เลยตอนนี้
อ๋อนะฮะก่อนอื่นเลยต้อง อยากฝากแฟนๆชาว เก้าสิบแปด เอ็ม เอ็ม นะครับว่ายังไงก็ช่วยโหวตหนุ่มหน้ามนต์คนน่ารักคนนี้ด้วยนะครับหมายเลขเจ็ดครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ